เจริญพรอาตมาภาพพระครูสุธีวุฒิคุณเจ้าวาดวัดโพธิคุณวันนี้เป็นวันครบรอบ เก้าสิบ ปีชาตกาลพุทธญาณภิกขุก็คือครบรอบ เก้าสิบ ปีวันเกิดของหลวงพ่อพระมหาบุญพุทธญาโณวันนี้ทางคณะสงฆ์ศรัทธาวัดโพธิคุณได้ จัดงานครบรอบ เก้าสิบ ปีรวมทั้งได้จัดงานมอบทุนการศึกษาได้รับความเมตตาจากศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อพระมหาบุญที่เป็นทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์มากมายในวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวชิรวิมลเจ้าอาวาสวัดอินทารามวรวิหารพระอาจารย์สุจินสุจินโนเจ้าวาดวัดหนองน้ำเขียวพระอาจารย์พระครูสุตะวุฒิคุณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอินทารามวรวิหารซึ่งเป็นศิษย์สายบรรพชิตซึ่งมีพรรษายุการแล้วก็มีอายุวัฒนะที่เจริญอยู่ในยุคปัจจุบันรวมทั้งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระกวีเจ้าวาดวัดพระนอนจักรีวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีพระเดชพระคุณพระเทพรัตนมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคห้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกพระเดชพระคุณพระเทพปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะภาคสี่เจ้าวาดวัดตากฟ้าพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระราชสิทธิเวทีรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดท่าหลวงพระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระประสิทธิศิรคุณเจ้าคณะจังหวัดตากหลวงพ่อพระสุนทรสมาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตากท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระวัชรบุราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดตากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่สอดพระครูไพโรจน์ศาสนนุกูลอีกทั้งพระเถรานุเถระอีกหลายรูปด้วยกันและเมตตามาในงานครบรอบ เก้าสิบ ปีชาตกาลหลวงพ่อพระมหาบุญพุทธญาโณในงานมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่สอบได้ปริญญาธรรมหกประโยคจนถึงประโยคหนึ่งสองในส่วนคารวาสนั้นนำโดยท่านสัญญาเพชรเศษท่านในอำเภอแม่สอดท่านสุเทพจันเทศท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอดหัวหน้าส่วนราชการอีกหลายท่านด้วยกันที่ไม่ได้เอ่ยนามรวมทั้งศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้ถือว่าเป็นการจัดงานที่มีความพร้อมทั้งหลายๆด้านด้วยกันเพราะว่าความร่วมมือจากศิษยานุศิษย์หลวงพ่อพระมหาบุญพุทธญาโณในการจัดงานนี้ก็สืบสานปณิธานของหลวงพ่อในเรื่องของการสนับสนุนการศึกษาในเรื่องของการสนับสนุนในส่วนงานของคณะสงฆ์ถือว่าเป็นการรำลึกในวันกตัญญูบูรพาจารย์ก็อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านนะที่มาร่วมงานในวันนี้อีกทั้งในวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำบุญในหลายๆด้านด้วยกัน
มาเคยมาตั้งแต่หลวงพ่อมหาวิบูลย์ท่านยังอยู่ แล้วก็ศาลา โบสถ์ก็ยังก่อสร้าง แล้วก็ห้างไปนานเลย แล้วกลับมาครั้งนี้มันก็รู้สึก นะ ซึ่งว่าเออท่านเอาจริง และคิดว่า มันเป็น สิ่งที่สะท้อนนะถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจของท่าน และถือว่าเป็นมงคลกับสถานที่ด้วยนะ เนี่ยสถานที่ลักษณะอย่างเงี้ยท่านสามารถ นะสามารถจะพัฒนาถือว่าเป็นช้างเผือกในป่าก็ได้ ท่านสามารถสร้างเนี่ยมหาปริญญาประโยคหกประโยคห้าประโยคสี่ สาม สอง หนึ่งหมดเลย ไม่ใช่ของง่าย ปัจจุบันนักธรรมอย่างเดียวก็หืดขึ้นคอแล้ว แต่ว่าท่านสามารถสร้างได้แล้วก็ดูจะมีอนาคต และท่านสามารถเอาลูกหลานของโยมไว้ได้เนี่ย มันเรื่องใหญ่มากนะ
ทางสำนักวัดโพธิคุณนั้นมีนักเรียนสอบเปรียญธรรมได้ทั้งหมดหกรูปด้วยกันในฝ่ายเปรียญธรรมฝ่ายบาลีนั้นมีชั้นประโยคพทหกสามเณรบอยชั้นประโยคพทห้าสามเณรโต๊ดปุญญเขตสามเณรเบิร์ตชั้นประโยคพทสี่พระมหาศักดิ์สิทธิ์สมาจิตโตชั้นประโยคพทสามสามเณรนิยุชัยกรและชั้นประโยคหนึ่งสองนั้นเป็นของท่านพระจิรายุจิระธรรมโมส่วนการสอบนักธรรมในนักธรรมชั้นตรีนั้นได้สิบรูปนักธรรมชั้นโทได้สี่รูปและมีการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติดีแก่โรงเรียนบ้านห้วยหินฝนโรงเรียนแม่สอดรวมแล้วก็ประมาณสามสิบทุนด้วยกัน
ก็ขอขอบคุณวัดโพธิคุณมากๆเลยค่ะ ที่มอบทุนการศึกษาให้ทุกๆปีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดามริซ้อน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนบ้านห้วยหินฝน วันนี้ได้ทุนจากหลวงพ่อรู้สึกดีที่ได้รับทุนทุกๆปี
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนาทีทิมุมฮีอยู่โรงเรียนบ้านห้วยฝนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ ดีมากๆครับ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ ซื้อพวกชุดนักเรียนอะไรพวกนี้ครับ
ผมขอขอบคุณทางวัดโพธิคุณมากๆนะครับ ที่มอบทุนการศึกษาให้พวกเราทุกๆปีนะครับ ผมขอขอบคุณมากๆครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการสืบสานเจตนาที่หลวงพ่อพระมหาวิบูลย์พุทธญาโณให้ส่งเสริมเด็กที่มีความประพฤติดีในการที่จะศึกษาเล่าเรียนในชั้นที่สูงสูงขึ้นการจัดงานในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสได้เห็นว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้นมีความสำคัญต่อสังคมไทยและคนไทยชาวพุทธก็ยังมีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่นผ่านการบำรุงพระพุทธศาสนาในเรื่องของการศึกษาก็ดีการปฏิบัติก็ดีซึ่งหลวงพ่อพระมหาบุญพุทธญาโณนั้นได้ทำมาเป็นเวลายาวนานส่วนตัวอาตมาภาพนั้นเป็นลูกศิษย์เป็นเจ้าวาดรูปที่สองได้รับการสนับสนุนจากศรัทธาสาธุชนที่เป็นพุทธศาสนิกชนมาตลอดยาวนานที่เป็นเจ้าวาดมาก็สิบสามปีก็อนุโมทนากับทุกท่านนะในท้ายที่สุดนี้นะก็ขออำนวยอวยชัยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์บุญบารมีธรรมของพ่อพระมหาบุญพุทธญาโณบุญกุศลที่หลายที่ท่านทั้งหลายได้เพียรทำจงมาเป็นตบะเตชะพลวะปัจจัยหนุนเนื่องนำให้ทุกท่านและครอบครัวเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านทุกสิ่งทุกประการเทอญ
สาธุ สา ธุ สาธุ